การเปิดรับความหลากหลายทางเพศที่เพิ่มมากขึ้นทำให้นักทำหนังจำนวนไม่น้อยนะคะเลือกที่จะนำเสนอชีวิตของคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักค่ะนอกจากจะทำให้คนดูนั้นสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้ได้มากขึ้นก็ยังทำให้นะคะคนดูได้ดูหนังที่หลากหลายมากขึ้นด้วยติดตามได้จากรายงานมองมุมหนังค่ะ
ต้องการเวลาที่จะคิด
จุดเยอะไปปะเนี่ย
ให้มันแน่ใจ
จะได้เห็นหน้ากัมชัดๆไง
ความรู้สึกดีๆที่มีให้กับไนท์เด็กแว้นข้างบ้านทำให้เด็กเรียนอย่างก้ำหวั่นไหวจนแก๊งเพื่อนต้องพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์นี้คืออะไรใน Love's Coming ใช่รักหรือเปล่า และความสนิทสนมที่เกินเลยคำว่าพี่น้องระหว่างกอล์ฟและแบงค์ในพี่ชาย My Bromance ก็ทำให้ทั้งคู่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อให้คนรอบข้างยอมรับ นี่คือภาพยนตร์ที่เตรียมฉายต้อนรับเดือนแห่งความรักปีนี้ นอกจากทำให้เห็นกระแสที่กำลังมาแรงของหนังเพศทางเลือก ยังสะท้อนความพยายามของนักทำหนังในการถ่ายทอดความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงความจริงของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
อย่างตัวละครในหนังผมเนี่ย เด็กชายสองคนรักกันเขาไม่ได้รักกันที่ คนคนนี้เป็นเกย์ หรือเพราะคนคนนี้เป็นผู้ชายแล้วหล่อ แต่เขารักกันที่คนคนนี้คือคนคนนี้หมายความว่าเขารักกันที่หัวใจไปแล้วล่ะเขาไม่มองหน้าไม่มองเพศแล้วล่ะเนี่ยครับผมก็เลยคิดว่าเออเออรักอย่างเงี้ยมันคือรักที่บริสุทธิ์จริงๆคือรักที่ข้างใน ไม่รักที่ความหล่อความสวยหรือหน้าตาหรือเพศ
หนูว่าทุกวันนี้สังคมเราก็เปิดกว้างมากขึ้น ซึ่งเพศที่สามใช่ไหมคะเข้ามาทำให้เหมือนแบบตัวละครเราเหมือนสมจริงมากขึ้น อิงแบบว่าชีวิต realistic มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม
ความสำเร็จของรักแห่งสยามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยรายได้ สี่สิบสอง ล้านบาท และคว้ารางวัลใหญ่จากหลายเวที ถึง Yes or No จากรักก็รักเลยทั้งสองภาคที่ได้รับความนิยมทั้งในและนอกประเทศ และ Timeline เพราะรักไม่สิ้นสุด หนังชายรักชายที่ทำลง YouTube และมีกระแสดีจนได้ฉายในโรงใหญ่เมื่อปีที่แล้ว พิสูจน์ให้เห็นว่ามีฐานคนดูที่พร้อมอุดหนุนภาพยนตร์ที่นำเสนอความรักของเพศทางเลือกอย่างเข้าใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ ขณะที่ภาพยนตร์ส่วนหนึ่งยังคงนำเสนอผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในฐานะคนชายขอบที่ไม่สามารถสมหวังในความรักและเป็นเพียงตัวตลกเท่านั้น
แล้วกระเทยมีหลายด้านแต่ด้านที่ถ่ายทอดออกมาที่สุดของกระเทยเนี่ยก็คือการแต่งหน้าแล้วก็คือการตลกเฮฮาค่ะ
อยากจะให้เขาได้รับรู้ว่าเพศอย่างเราอ่ะมันก็มีความรู้สึกเหมือนกันในความรักอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมันยากกว่าคนอื่นๆอ่ะเวลามีความรักอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันอธิบายไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องการที่ให้มีนะคะยิ่งมีเนี่ยมันจะยิ่งรู้สึกว่ามันได้รับได้รับการยอมรับในความมีมิติของมนุษย์ในความเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเราอยู่ในหนังแล้วเราไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่าอายไม่ได้เป็นตัวตลกอ่ะรู้สึกว่ามันก็ ทำให้ตัวเขาไม่ได้ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในการมีรสนิยมทางเพศแบบนี้ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันทำให้คนมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ทั้งในแง่ตัวเราเองที่เป็น แล้วก็คนอื่นที่อยู่ในสังคมมันก็จะได้มองอย่างเข้าใจมากขึ้น
การเรียกร้องสิทธิ์ในหมู่คนรักเพศเดียวกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้มีการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับเพศทางเลือกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Blue is the Warmest Color หนังปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานส์เมื่อปีที่แล้ว หรือหนังรักเขย่าวขวัญของชายรักชายที่คว้ารางวัลเควียร์ปาล์มและผู้กำกับยอดเยี่ยมในเวทีเดียวกันอย่าง Stranger by the Lake ความสำเร็จของภาพยนตร์ที่มองคนหลากหลายทางเพศด้วยความเข้าใจ ยังหวังให้เกิดการยอมรับในความต่างอย่างแท้จริง โดยไม่จำกัดเพียงในจอ